สวัสดีครับพี่น้องนะครับผมที่กำลังติดตามรับชมช่องไทยอีสานบ้านเฮาอยู่สุขุสุขคนครับพี่น้อง วันนี้บ่าวทิพย์พาพี่น้องนะครับมาเบิ่งนะครับเพิ่นยกย่อนยกสะดุ้งครับพี่น้อง พี่ละอยู่ทาง อ่าเขื่อนยางพี่ละเด้อพี่น้องนะครับประตูระบายน้ำเขื่อนยางครับจังหวัดมหาสารคามครับ ฮะรุ่นกันครับพี่น้องหมานบ่หมานมารุ่นแม่เพิ่นแม่สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ เออแม่มาจากบ้านใดนอนนี่
เอาขอนแก่นจ้ะ
มาจากขอนแก่นโอ้มาแตะด่วนไปแม่นี่
เอาเข้ามา
มาแตะมาหันเนาะ
จ้า
อ่ะ นี่ก็เป็นช่วงบ่ายๆเลยพี่น้องบ่ายสองบ่ายสามโอ้เกือบครึ่งหมื่นแต่เนาะหมื่นไปจะ ไปตะหมื่นไปตะนั่นแท้ อ่ะรุ่นกันได้แม่ผมอัน เบิ่งอยู่ฟังคุณผมว่าถือดีอยู่นะครับ ช่วงนี้ก็ประมาณบ่ายสามนะครับพี่น้องนะครับ บ่ายสามไปบุเดี๋ยวผมเบิ่งกัน เฮ้ยบ่ายสามพอดีพี่น้องนะครับ มารุ่นกับแม่แม่ยังครับนี่ซื้อ
ได้ทางจ้า
แม่ลังบ่
จ้า
โอ้แม่ลังครับคุณนะพี่น้องผมครับโอ้พี่น้องนี่ครับประมาณนี้พี่น้องแม่สะดุ้งจักเส้นนี่แม่
สองเส้นหา
สองเส้นหาพี่น้อง โอ้ยแต่ตัวงามครับป่าผมจะลงไปเด่นเห็นไดนอนนี่ อืมแม่ผมจะลงไปข้างล่างน้ำดิเลิกบ่น้ำแม่
บ่เลิกปานใดจ้ะ บ่เลิกดอก
อืม ฮะแม่ลังนะพี่น้อง อยู่ทางขอนแก่นบ่ล่ะพี่น้องนี่ ฮะ ฮะ แม่มาเมื่อวานได้มาบ่
ไม่ไม่จ้ะ
เมื่อวานถือบ่ครับได้บ่
ถือหลายกว่านี้
ที่โอ้ยเนาะเห็นแต่อัน อันหัวจักแม่ดาวยุ่นปะ
จักจ้ะ
เออเออเออนี่แม่ดาวบอกแต่มาแต่มาทายทางพี่ว่าท่านว่า ทางพี่มันต้องถือดีว่าท่านว่าแม่ดาวเพิ่นไปบีบเอ็น แม่ดาวไปก็ไม่คิดว่าหันไปถือบีบเอ็น ยกสะดุ้งไรตัวนี้ตัวเนาะเป็นเอ็นไหม จนเป็นเอ็นไหม
ซึ่งตีนเกณฑ์
โอ้ยตีนกระเปื้อติโอ้มันแช่น้ำมาซ้อนน้ำบ่เนาะ ว้าพี่น้อง นี่ครับมาตั้งสารขอนขอนแก่น ขอนแก่น
ถือบาทกิโลสองกิโลก็ได้
หมู่บ้านนี่บ่แม่
แม่น
ป้าพี่น้องวันละสองกิโลสองกิโลก็ได้ว่าท่าน
สามสิบสี่สิบโลก็ได้จ้ะ
หมู่บ้านนี่บ่อืมพี่น้องเอ้ย โอ้ มันถือช่วงใดล่ะแม่ช่วงแรงนี่บ่ส่วนมาก
เมื่อวานนี่คือตอนเช้า
ตอนเช้าอืม มื้อเช้าแม่ได้มาบ่
บ่ได้มา
โอ้ครับ
บ่เขามาลง
อ่ะมาลุ้นกันพี่น้อง สะดุ้งแม่จักจักศอกครับเนี่ย
สะดุ้งแปดศอก
แปดศอก อ่ะ อีตัวบางงามพี่น้องเพิ่งตกปลาไหมครับผมครับ อู้ผมอยากเพิ่งอัน เราลงไปดินี่เห็นไงเนี่ย
สาวไทยปลาตะแคง
อู้ปลาขาวอีแปง ขาปลาขาวแปงกับปลาขาวอีไทยอยู่สั่นพี่น้อง
ว่าสิยักมันนี้มันมีมันขอบ
โอ้ใช่อันนี้เอาติเอาเนี้ยไปนั่น
จ้า
นี่ครับผู้แต่งกันตั้งให้ครับแต่พอ <laughs> มานำกันจากขอนแก่นครับพี่น้อง
อยู่ที่เดียวล่ะเนี่ยมาข้าวเดียวเนี่ยพูดอ่ะ
ใช่ล่ะโอ้พี่น้องเนี่ย
ถ้าใบสองทัว
อ่า
ก็สิได้ลง
เอาสิพ่ได้ สองโลหรือสามโลหรือเปล่าท่านนี่ถึงปะ
ถึง
ถึงนี่เนาะสามโลนะครับแม่เนาะ
ถึงปลาคาไฟแยก
อ๋อแยกปลาครับมีปลาขาวไฟ ปลาขาวเลี้ยนไฟได้ไหมพี่น้อง
เอาอีไข่ เอาอีไข่
โอ้ปลาขาวอีไทย อืม มูแดดมาห่อนครับแม่ยามนี้
โอ้โห
อ้าทั่วแขนใช่ไหมล่ะพี่น้อง
ว่านคนยกสะดุ้งถึงแล้ว
เมื่อวานนี่ฟังคุณหรือฟังนี่
ทั้งสองฝั่งเลยเต็มหมด
อ๋อผมมาบ่ถึงมือเนาะ ก็จบไปเทหมดแล้วทั้งหมดนี่
บ้านมันกี่
บ้านมันคือคักเด้
มันวันพระที่เขาจะเรียกว่ามา
พี่ อ๋อ โอ้ยหาอยู่หากินได้หมดคือเก่าล่ะครับ <laughs> เอาหาอยู่หากิน โดดออกไปน้องโดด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 
ไอ้ละปลาเนี่ย
นั่นเย่ เอา นี่พี่น้องตัวปลาก็ตัวงามอยู่ดอกครับ เอาไปตัดหญ้าผู้ใดเนาะตัดหญ้าอยู่วันนี้
ผู้บ่าวจอยมาตัดหญ้าแม่ดาว
ฮะ บ้านใดก็
ตัดหญ้าให้ยันแม่ดาวลงยกไปตรงคน
โอ้ผู้ใดอะไรนั่นตัดอยู่นั่น
ผู้จอย
นี่จอย
จอยบ้านจอย
โอ้
จาก จากอะไร
โอ้อันอัน
อืมนั่นใช่
นี่ผัวไม่กินมาฮะ มาน้ำกันมั้งหัน
เพิ่นเลย
เอาห่มมาบ่กะปากไก่เอาห่มห่มมันกั้งว่ามันปะ
เลย มันบ่ได้
เอาห่มไงมันเนี่ยตั้งห่อนแดด
มันเด็กใหม่ทั้งคุณหามาตัด
รุ่นกันครับผมครับ เมลังครับ พิมพ์ สะดุ้งจากขอนแก่น ไปพ่อเบาเจี๊ยกว่าหันอยู่พุ่นนะว่าได้สามสิบกิโลอยู่ไปตึกกันบ้านละร้อยอยู่บ้าน
โอ้คนไปลงป่า
บึงแก้ว บึงแก่บึงแก่ว่าท่าน
โอ้
บ้านละร้อยผมไปไม่นั่นละมันผมไปมาผมมาสวยๆนะหาโมงกว่านะผมมาหอดนั่น
เขาเก๊กอ่ะ
เบาเก๊กได้อยู่สามสิบโลอยู่ว่าท่าน
โอ้
ครับสามสิบอัพอยู่
โอ้ยจะยกสะดุ้งเก่ง
ครับ
ยกก็เป็นผู้เพิ่นดอกเพิ่นเพิ่นเพิ่นดึงขึ้นไว้ไว้อยู่อันนี้จะบ้องดึงเทียกเอา
<laughs> เออเราเซียนนี่หลีเด้คน
อันนี้มือสมัครเล่นแล้ว
อ่ะมันนี่ อันนี้มือสมัครเล่นป่ะแม่ <laughs> ผู้ขนาดมือสมัครเล่นถืออยู่เด้ คุณไหมครับ ป่าคุณไหมครับพี่น้องเห็นป่ะบาละสองด้านพี่น้อง เมื่อวานนี่ถือดีกว่าท่านพี่น้องพันว่า ถือดี
ไอ้ว่าขึ้นหลาย
ป้าตัวบาทละโลครึ่งโลสองโลก็ได้จ้ะแม่
แม่น
ป้า
อันเมื่อก่อนนี่แค่คักถือบาทนี่
เมื่อก่อนก็ถืออีก
จนพระเจ้านี้จากป่าจนถึงไปบาท
อืมพี่น้องปลาถึกมาสองมือแล้วผมมาพอตั้งมือที่สาม
น้ำแดงมาไหมก่อน
อ๋อ
นี่เลยครับ
น้ำหัวแรกนี่เนาะแม่ น้ำแดงหัวแรกพี่น้องนะครับ ก็ถูกเสียดายแท้ แม่ แม่ดาวคือว่าโทรหาแน่เนาะแม่ดาว
ไม่ด่าคนก็สนเลยป่าน้อย
เตี้ย
ลงสามเส้นสี่เส้นอย่างเดียวเลย
ผมสี่เส้นอย่างเดียวเนาะอืมเพิ่นมาเพิ่นได้อยู่ว่าซั่น
ได้แล้วได้
เกือบร้อยโลอยู่ว่าซั่นแล้วว่าครับเอานี่ครับ แต่ว่ามื้อนี้มาลาแล้วล่ะมารุ่น ในรังเฮานี่ครับ ประมาณบ่ ทางพุ่นบ่ทางนี้ทางใกล้เนาะเอาล่ะนะกังไว้แล้วเอา มารุ่นกันพี่น้อง นะครับถือ เป็นยังไงครับ อุ้ยบาทละสองละสามพี่น้องนี่ครับ นั่นสี่ห้าผลครับ สองเส้นครึ่งนี่ก็คือถือดีครับพี่น้องนี่ครับ ป่าประมาณ บาทละสี่ละห้าที่แหละพี่น้องเนี่ย ฮะนี่ครับ เปียกมืดจังหน่อยเด้ครับเพราะว่ามันย้อนแสงไปทางพุ่นมันก็ ไกลวะเดี๋ยวหันมาทางนี้ลองลองมือกัน พี่น้อง หันมาทางนี้ลองมือเด้อ ถือวะ มันสิย้อนแสงวะเดี๋ยวแม่สิย้ายมานี่เห็นปะ
จ้า
โอ้เออเออพอดีแหละแม่ย้ายมานี่ลองมือ
แล้วคุณละ
ให้พ่อจะแต่งห้านให้ก่อน
มันสิพาตีลังกา
พี่พ่อยังก็ครับนี่พ่อ
ว่า สัญญาครับ
พ่อเอิ้นพ่อสันแล้วเนาะ
ครับ
ครับมันลังพ่อสันเออทางนี้ใครอยู่เขาไม่พี่เถอะ เอามือให้ ทางนี้มันก็ก็ย้อนแสงไปเลยครับ เมื่อกี้มันมืด เที่ยงพ่อพ่อ ฮะ เออทางนี้แกล้งครับพี่น้อง
โอ้ยปานก็เป็นทั้งสี่เลย เดี๋ยวไปเป็นโพส
มันมัน
ไป เต็ม
โอ้
อยู่แตกสวดสวดอยู่
เนาะพี่น้อง ป้าเถอะผมมาประทันตะเทีย แตกสวดสวดอยู่ประทันครับ ช่วงช่วงแรงๆเนี่ยบ่แม่ ที่ช่วงเช้า
มัดมือเลยเมื่อวานนี่
หมู่บ้านนี่มัดมือ
เป็นเจ้าเลยป่า
อ้าวพี่น้อง อืม อ้าวพี่น้อง บ่พอจักเทียพี่น้อง น้ำแดงปีนี้แล้ว
ของ
มันไหลไปใส่พุ่นเนาะ พุ่นพี่น้องเห็นปะพี่น้องเห็นปะ เนี่ยพี่น้อง วันละสองละสามครับ ครับพี่น้อง เดี๋ยวเราแต่งสะดุ้งไม่คนไหนก้อน้ำตาอยู่เลยเราก็ปวดเอาพี่น้องเนี่ย ผมมา ตึกสองปีแล้ว ว่าได้ไปจ้าปีครับจะเป็นจังไดป่า อืม ผมมาสองปีเลยแม่ว่าถึกตึกปีไหม
เด้
ครับก็เป็นอีหยัง <laughs>
เอาทุกคนแล้วก็มาประจำเลยล่ะ
ลุงโบเพิ่นก็มาสู่ปีแหละครับก็ปีนี้ยากว่าคนได้มา
ปีว่าหันแล้วเห็นมายกใส่ถุงเองเลยตัว
คู่กรุง คุกกรุงก็บ่ได้มา มากับผมนี่ละปีนั้น บางแดดๆเนี่ยแม่สุดลุ่มพุบลุ่มภาพอยู่
เออ
โอ้ยบ่าวอาทิตย์กับลุงโบอันยกสะดุ้งแข่งกันพี่น้องเอ้ยผุนจะไปยกยุกแก่ผุนเด้อพี่น้องใต้สะพานผุน อ่าล่าสุดเลยบาง อ่าหลายเดือนแล้วล่ะพี่น้องบาง อ่า เมื่อช่วงมันสิ จักเดือนนะครับผมมาช่วงกับลุงโบ
น้ำมันหัวก็ขึ้นได้สี่มือ
อ๋อสี่มื้อนี้
มือมือแรกอันนั้นปุ้ยปากขึ้นคักอีเดีย
ป้าพี่น้อง
เขาเจ้าหาบเอาเนาะ
อื
หลายหลาย
ม ป้าตกกระจกปล่อยน้ำมือแรงบ่ครับ ปล่อยน้ำมาได้สี่มื้อแล้วพี่น้องนะครับนี่ นี่ครับหน้าประตูระบายน้ำ เคลื่อนยางนะพี่น้อง นี่ครับ
นั่งเลยบ่
บ่ได้โทษถาม
นั่งเลยมัน
เราจิกตัวเลยพี่น้องเอ้ย ฮะคุยกันไปนะครับโลสิออกไม้ดอกคนนี้เราจิกอะไร ออกมามาพูดเดี๋ยวเบิ่งกันเราเมื่อยหาเราเมื่อยอัน ยกสะดุ้ง หรือมันพุ่นพุ่นอยู่ทางโคกแม่นเราตอนนั้นแม่นปะ มันมาแล้วบ่พุ่นอยู่ต้นไม้พุ่น พี่น้องเราเจ๊กไหม
ไหน
มันบ่พุ่นอยู่ทั้งใส่เสื้อสีอัน น้ำเงินพุ่นไหม หรือว่าบันนี้แม่
เรือ
เรือบาทละสองละสามพี่น้องอย่างสิ้นละพี่น้อง อ่ะ นี่ครับ นี่ครับถือจังซี่แหละครับป่า โอ้ยให้ยายเรียนมาพอเนี่ยนี่นะ ถึงอยู่ที่ไป <laughs> บัดหามาบ่ถือเทียนเนาะปากไก่ <laughs> บ่ถือสิเทียนไหมครับ
ตัวนี้ง่าย
ข้าเจ้าอยู่เป็ดสิบเบ็ดครับผมครับเอาเรือขี่เรือทวนไปสิบเบ็ด โอ้มาตัดเปลี่ยนอยู่แล้วแต่พอ ฟังผลตัดแล้วครับตัดหญ้าแล้ว
ตัดไว้เพียน้ำขึ้นอีก
ครับอ๋อ
ได้มีหมองยกสะดุ้ง
อ๋อพี่น้องคุณครับ อืมตัดไปเพื่อไว้ครับ อ๋อ อันนี้สิขึ้นมาฮอดพี่ก็จะยกไม่ได้ฮอดพี่เลยเนาะ ฮอดนี่ก็ยกได้นี่ แต่งไว้อันนี้ครับ ผมเบิ่งจังหวะนี้พี่น้อง นี่ครับโอ้ยน้ำไหลพี่น้องไปเราถึงอยู่ได้จังหวะนี้โอ้ยจังหวะนี้ถึงไหลพี่น้อง โอ้ยครับพี่น้อง ขึ้นครับเห็นปะ มือวันนี่ถึกคักกว่านี้มือก้อนถึกคักกว่านี้พี่น้องเอ้ยครับ เอานี่ครับหัวแรกพี่น้องน้ำแดงหัวแรกได้พี่น้องเด้อนะครับ อ่าแต่ว่าอาจจะบ่ปันใดล่ะครับแต่ว่า แต่ว่ากะ พอได้ตึกอยู่ดอกพอได้ตักอยู่พอได้เก็บอยู่นะครับ เออพอได้เก็บอยู่ นี่ครับบาทละ สี่ละหาอยู่ได้พี่น้องนะครับผม บางบาทก็เป็นสิบอยู่ได้แม่เนาะ
แม่น
ครับอ่ะ เราว่าเมื่อวานนี่บาทละสองโลบาทละโลนะครับ บาทละครึ่งโลโอ้ยก็ตะมันเลยเนาะครับ เอาได้สามสิบสี่สิบโลอยู่บ่สันครับ อ่ะลุ้นกันไปครับครับ จ้า นี่อยู่ผู้เดียวครับยกสะดุ้งอยู่ตอนนี้นะครับ <laughs> มีกำลังอยู่คนเดียว
ผู้เดียวเขารอ
ว่าสิมาทายแม่ดาวแม่ดาวกะ ไปบีบเอ็นพี่น้องเอ้ยเส้นเขาเฟี้ยงว่าท่าน สันหลังจม
ยกสะดุ้งก็ปีก็จัด
ยกหมดปีหมดศาสตร์ยกบ่ไปใส่จักเทื่อ
มันมักปลานะเป็นปลาหลาย
อ่าเอา นั่นว่ามันมีสองคนบริสุทธิ์อยู่เทิงสัตว์ทางหน้าผลวานเบาเก๊กผู้หนึ่งนั่นบ่พี่น้อง บ่แม่นเลยเนาะเอามาครับเบิ่งจังหวะนี้พี่น้อง น้ำเลิกเด้นี่ลูกไปถือบ่อู้ถึงซี่บักหายพี่น้องจังหวะนี้นะครับ คุณครับ อ่ะหันมานี่แม่หันมาถึงว้าตัวปลานี่แม่ปลาขาวอีแป้งมันบ่แม่เนี่ย
ไปแป้ง
เอ้ยตัวบักงามๆพี่น้องนี่ครับเอา มาแล้วมาแล้ว เปิดปฐมฤกษ์นะครับ ปลาน้ำแดงเด้อพี่น้องเด้อ นะครับอยู่เขื่อนยางนะครับ อ่าอำเภอ อำเภอโกสุมพิสัยนี่เนาะเนาะ โกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามครับ
ตัวน้อยแล้วก็เอามานะ
อ่า
มาเลยก็เอา
เอานี่ครับผม มันต้องดึกขึ้นมาทั้งเทิงพี่บ่แม่ ดึกดึกสะดุโอ้มันมันมันดึกมันได้บ่สูงเลยเนาะ มันได้ อันครับผม มากระยังถือบ่แม่
อยู่เรื่อยอยู่
อ่า ที่นี่มันนะครับ ตกมา
โอ้จับนะคะ
อ่าเตรียมไปแล้วหางยายดาว
เออนั่น
ไปบีบเอ็นแล้วมั้งหัน
นี่มันแปลนนะ อย่างนี้
ไปบีบเอ็น ลืมลืมไปน้ำเพิ่นตัวละมั้งหัน
เออมันเอง
เออ
ถ้ามันมีเป็นไซส์ผู้นี่
นี่ก็เซียนเขาเฟี้ยงกันในข้างหลังเนี้ยผมถ้าเพิ่นดึงทื่นเอาสมัยก่อน
ไปในบ้านเลยนะ
เพิ่นดึงทื่นเอาได้ไหม ดึงทื่นมันก็เจ็บอยู่เด้เก็บห้อยมือ ลืมโทรหาเดี๋ยวจะไปถามเอาเบอร์โทรเพิ่นหาได้ไปบีบเพิ่น ปากกายกับเอ็นเขาเฟี้ยงกันอุดโดดพี่น้องโดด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 จะเป็นจังไดติดตามพี่น้องจากวันนี้เป็นไดอึ๊บ สี่หายคือเก่าละพี่น้อง อ่ะ คุณนะครับ
ยัง
อู้ปากกาแย่งกอพุ่นน่ะ
กดเข้าไป
ปากปากกาแย่งมาแม่นั่นบ่
แม่นจ้ะ
โอ้ยปากมือนี่อาจจะจันนี่แม่
แม่เขารู้นะ
<laughs> เออ ปวดอยู่ว่าสั่นเด้ <laughs> ปวดอยู่ว่าสั่นในกันปักนี่ พี่ครับเบิ่งปาดเทียมอยู่ครับมันปวดออกแล้วน้อง <laughs> มาเอาทิศมาให้ให้ล่าสุดนี่โลนึงบ่พี่น้อง <laughs> มาตึก
เอาอันทอดก็ตัวใหญ่จะมีครับ
มาตึกสะดุ้ง มาตึกสะดุ้งสี่สามปีแล้วครับมาอยู่นี่มาถ่ายคลิปแต่ว่าเอาสะดุ้งมานำแต่ว่าหากว่ามาจากปีพี่น้องได้เท่าละได้เท่าละโลละแต่ว่าเพิ่นว่ามาเบิ่งเพิ่นเพิ่นมาได้พูดว่าสิบโลสามโลเมียพัน
ตัวน้อยหน่อย
<laughs> เออ บ่าวอาทิตย์ อันนี้ครับแต่งบ้านนี่ว่าซั่นบ้านนั้นมันกอว่าซั่น ไม่ลังว่า เดี๋ยวพี่ดาวก็สิมายกอันโอเวอร์แมนไม่จิต ไม่จิตมายกเดี๋ยวถ้าไปทางคุณพี่น้องคิดว่าเพิ่นเขาไปบีบเปลี่ยนอยู่ คิดว่าเพิ่นสิยกอยู่ดอกมื้อนี้นะครับ พ่อพ่อยกบ่พ่อมื้อนี้ยกคือกันบ่
บ่
นี่
โอ้โซเฟอร์ซื่อๆตัวนี้
เอามาอย่างเดียว มันอย่ามาขั้นเดียว
เอาเอามาคันเดียวเนาะ ฮะ ปัจจุบันไก่นี่นี่มาพ่อเข้าไปในทางเมืองอำเภอเมืองป่ะ อยู่บ้านไหนแม่บ้าน
ยี่สิบสองโล
ฮะ
อยู่แถวไอ้โรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่นหนู
เอาไปทางกูห้อง ยี่สิบสองโล
จ้ะ
ที่เข้าไปเนี่ย
เอาทางกูห้อง
ขึ้นไปทางเข้าไปในขอนแก่นมันป่ะอ๋อโอ้ก็ไกลอยู่ได้ยี่สิบสอง
ถ้าไปทางนี้สิบหกโล
อ๋อมันทางบ่ดี
ทางพอดี
ครับ
ทางนั้นไปเอาไปพงมินโยเนี่ย
อ๋อ ครับ
สะพานระดาวัน
ครับก็บ่ไกลไปได้ดอกผมมาโอ้ยสิมันแปดร้อยผมมาอยู่อุดรกุมภาวะครับ
เอามาทางไหน มาบ้านทางเดียวกันเกิด
ไอ้บ่
บ้านผมว่าน่ะบ้านเดียว
เจ้ไปบ้านไหนพ่อ
คนคนบ้านเชียงแหว
มันซึ่งแหละ
โอ้ยติดบ้านกันเถอะบัดนี้แท้เจ้าจากบ้านสังบงวะเนี่ย
โอ้
เอาก็ข่อยอยู่บ้านสังบงโอ้ยมาพอคนบ้านเสียงเสียพี่น้อง
บ่แม่นพี่น้องอันพ่อใหญ่ที่เราไปตึกปลาดีๆติ
เจ้ผู้ใดพ่อใหญ่พ่อใหญ่จ้อยบ่ฮะพ่อใหญ่จ้อยไปตึกสะดุ้งดีดีเด้
ปลาหยังก็
เออโอ้พ่อใหญ่อันพ่อใหญ่นั่นบ่
ไปกับ แม่น
คนมาอยู่นี่โดนแล้ว
พ่อใหญ่นั่นอยู่บ้านเสียงแหวเด้
อยู่นี่โดนแล้ว
คนมาอยู่ขอนแก่นโดนแล้วได้
เจ้โอ้ยมาพอคนบ้านเดียวกันละบัดนี้
มาแต่ปีสองสี่พุ่น
เจ้ป้าเถอะ
มาเรียนมาได้แฟนอยู่นี่ได้เมียอยู่ลูกอยู่นี่
โอ้นี่อีพ่อยังก็คือคนนี้ พ่อพ่ออันอัน
ประสัน
สันเนาะอืมครับ อ๋อ โอ้มาได้อีแม่ลังอยู่ทางขอนแก่นพี่พี่น้องเออ คนบ้านเดียวกันมาพอกันโอ้ถืออีแล้วบ้านละสามมันพี่นี่สี่พี่น้องหาอุ้ยผมจะอันบ่ได้เอาส่งข้าวสารมานำพี่น้องนะครับเบิ่งครับตัวปลานะครับ อุ้ยพี่น้องเอ้ย เอาพ่อกันพี่น้องเอ้ยนี่แหละคือว่าโลกมันกลมปะ ห่างกันบ่จักโลครับบ้านอันเชียงแหวกับบ้านอันสร้างบง <laughs> โอ้ยครับ
เที่ยวไปเรื่อยอยู่ว่าไปเบิ่งหน้า
อะ ครับอ๋อ
มองสิวะ
โอ้ไปผู้ใดเลยให้เขาเจ้าเศร้าบ่แม่
เขาเจ้าคนนี้มาก
เออ เอาเอาไปเบิ่งไว้ตัว มุนมั่งเนาะไว้ให้ลูกให้เต้า <laughs> เออ อืม บ่เป็ดโอ้ครับตัวงามเนาะแม่เนาะ ปลาหยังปลา
ถามไม่ใช่
ปลาขาวอีไทย โอ้ ครับพี่น้องครับเพราะว่าที่บ้านเดียวกันเด้อครับนี่ครับ
นี่หลายๆเอาไปเฮ็ดหยังเฮ็ดปลาแดก
พ่อใหญ่สันนี่ครับ คนบ้านเชียงแหวว่าซั่น
เที่ยงแหละ
อ่าบ้านอาทิตย์ก็อยู่บ้านสร้างบง
ว่า
เอาข้ามทางรถไฟไป
เฮ็ดแหงก็ขายดีอยู่แหงใหญ่กว่า
ใส่
บ้านอยู่เราทางรถไฟแหละพ่อกันอ่า อันขี่ไปหาข้ามทางรถไฟไปกับแม่นบ้านรถละข้ามไปฮอดสะพานกับแม่นบ้านรถละ
อันนี้อันหน้าคนอยู่ติดอันรอไอ้ทะเลหนองบัวแดง
อ้าโถ โอ้พี่น้องเอ้ยคนน่ะ มันธรรมดาเลยครับนี่ อืมบ้านเชียงแหวเลยครับนี่
ไปมาบางอาทิตย์ที่แล้วนี่ล่ะ
ครับ พยายามบ้าน อ่ะเพิ่นได้บ้านเขาไปแล้วแม่
ทงหนึ่งเพิ่นบ้านแล้วทงหนึ่งน้ำท่วม
ฝน ฝนบ่ดีเอ้าปัญหาผม
แต่ว่าปีนี้ฝนบ่ดี
เออมันตกมาทีเดียวไหม
บ้านหน้าบ่ทอดให้ได้ทอด
ตกมาทีเดียวพัดแล้วเลย
ปีนี้แฮงดีอยู่
ครับ
ปีนี้แห้งดีอยู่ขนาด
อืม
หน้าทงติดหนองหานน่ะก็แห้ง
ครับ
ทุกปีน้ำโอ้ย
โอ้
หลายแห้ง
อืม
หน้าป่า ที่เป็นหน้าเขา ผมที่ม่วนเป็นหน้าป่าเลย
ครับ อืม ตะกี้ บ่อึดปูอึดปลากินที่พ่อทำกันไร
ปลาไหลถึงประกอบ
โอ้เบิ่งจังหวะนี้พี่น้อง โอ้ยพี่น้องลูกแดงลูกแดงคุณครับ เอ้ยครับนี่ครับน้ำแดงมาแล้วฮอดแล้วพี่น้องเอ้ยอ่ะ โอ้ยอยากมาเห็นเมื่อวานเมื่อก่อนนี่เลยพี่น้องเอ้ยโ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 อ้ย
โอ้ยเป็นมันคือหยังอยู่
อ้าถั่ว
มันแตกเจือดเจือดอยู่
เอ้
เห็นแล้ว
ยพี่น้องเอ้ย เนาะ
ไม่เห็น
มาบ่ทันจักเที่ยครับคันว่ามาขึ้นอยากหางมันๆเลยพี่น้องแต่ว่าผมมาตึกยามใดบ่ได้จักเที่ย <laughs> เออ เอามันมันลงมาแล้วบ่ทางพุ่นพี่น้องอ่ะเอาพุ่นครับอีกผู้นึงนะครับ ครับอีกผู้นึง
ไอ้
พ่อยังก็คือ
พ่อหยังก่อนละ
อันผัวไม่กินบ่
บัวบัวแม่ดาว
โอ้ผัวไม่เดา
ดาวยังก่อนละเฮ้
ที่พ่อยังก่อนละคือเขาลืม ลืมซื้อเหล้าตลาดผมก็ได้ เอา เอาผมกำลังจะย่อยลงมาเรื่อยๆคนไหนเห็นบ่คนหนึ่งผม
เราบอกขึ้นบ้านจะเที่ยวแม่ปีนี้แม่
ไม่เดานะ
อยู่นี่ตลอด
หาอย่างเดียว
โอ้ยดูปวด
เลย
ได้มันก็ได้เพราะ
ปวดจ้ะ
อันบางอันฝนไม่นั่นลมแห้งๆได้โทรมาถามข่าวอยู่จังได
อื
บ่ปิวไปเบิดละตีซั่นดอก
ม จังว่าบางเนี่ยเราบางเราโอ้เราคือทนเถอะเนาะมึงเนี่ย
ว่าว่าอยู่จังซี่ล่ะมันบ่ปิวดอก
เอ้ยว่าใจเอาครับเนาะคนไหม ใจเอาครับ
โอ้ยเราก็ได้เงินใส่ย้อนเนาะ
พวกตากแดดขายใช่ไหม
อื ม
เดี๋ยวเมียก็ยัง
ก็ตากแดดขายก็ได้เงินแม่เนาะ
เมีย
อ๋อ
แต่ว่าเราขายถือกี่เด้สองร้อยห้าสิบ
โลนึงบ่เป็นโลบ่
แม่น แห้งแล้วน่ะ
อ๋อคือ
ก็ตากแดดเฮ็ดเป็นวงเป็นวงอ่ะน่ะ
โอ้เราขายถือดีเนาะ ครับ
ค่าค่าส่งให้พร้อมนะค่าส่งห้าสิบบาทก็เป็นสามร้อยต่อโลื
อ ม
ก็พอดีแล้ว
ครับ เออเนาะ
ขายถูกอยู่ข่อยว่าผู้เฮาขายโลละ
ถ้าปลาหมึกก็ยัง โอ้
สามร้อยสี่ร้อย
ถ้าปลาหมึกก็ยังโลละอันสองร้อยกว่า
<laughs>
ส่วนที่ขั้วใด
บาทเอง
เออแม่นมันยากนำครัวนะแม่เนาะ
เอาสิบโลขั้วแล้วเดี๋ยวบ่ถึงสามโลเด้อ
โอ้ โอ้ป่าสิบโลเหลือสามโล เออเออเอาเอา ขายพอเดี๋ยวมันพอได้ใส่อยู่เด้นี่เห็นว่าเขาเจ้ามาปากหลักอยู่นี่ฟังนั่นแต่ว่าไล่แต่คนนี้นั่น
โอ้ยอยู่
แล้วแต่คนนี้เขาเจ้ามีความเอื้อเฟื้อเมื่อนึง ห่วย เขาเจ้าไปหาพยาบาลตัว <laughs> พยาบาลว่าคันไปไล่เขาเจ้าอีกเขาเจ้าเห็นไล่หนีเลย <laughs> ข้างๆกันว่ามันมันเป็นมันว่า มันอันเดียวกันมันพ่อบ่สิมาตั้งอยู่นี่มันบ่มันพ่อพ่อบ่นี่
ฮะ
มันพ่อบ่มาตั้งอยู่นี่
บ่ครับ
บ่แม่นบ่อ๋อ
ได้ก่อน
คนละเจ้า
อ๋อคนละเจ้า
โอ้หลายคนดอก
เออ เอา
มาจอง
ทำมาหากินไป
เอาว่าจองนี่ว่าได้มอง
แม่นแม่น
นี่มองนี่
มาทางมาหยังไปเนาะมาเฮ็ดไว้
มา
ต้องเอาเอาโต๊ะมาไว้มันบ่ผ่านบ่มันจังคือจองไว้บ่อ๋อมันจังคือของเฮา
นี่ก็ทางอีกไหม
โอ
ผู้ลางคน้เขาบ่มีหันสิมาเอาเด้
แม่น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 
ผมเคยพอแล้ว
แม่นแม่น
แต่เขาจ้างไว้สิเขาบ่ได้หันเลยแต่มาเห็นหันให้เลย
อ๋อเออเอามันจังซี่แหละมันจังคือจองเนาะ
อันนี้ถ้าเพื่อนมาก็ยกได้อยู่เดี๋ยวจะยามเฮามาเฮายก
เออยามมาก็มายกเนาะ
บ่ได้บ่ได้ว่า
ครับครับเออ
ย่ำย่ำบ่มากก็ยกได้บ่ได้ว่า
เออเออ
บ่ได้แพง
กัน
เออนี่นี่จังแม่นนี่นี่
แต่ว่า
แต่
จังแม่น
เวลามากก็ยับให้แน่เท่านั้นล่ะ
เออเออเออนี่นี่จังแม่นนี่นี่ครับคนมีคุณธรรมนี่ครับ
ของใจเรา
ย่านแต่มันเสีย <chuckles>
เออ เอานี่ครับคือมีคุณธรรมอีหลีครับนี่ครับแม่เพิ่นผู้ใดมาก็
ยกได้บ่แพงผู้ลางคนด่าก็ว่าด่าคือก็ยอด
บ่คือบ่แพง ครับ
ยกโลด
ครับบ่แพงเนี่ยครับแม่นแล้วแม่นแล้วถึงแล้ว ฮะ
แต่ว่ามามาบอกกันนะ
เออ
เคยถึงก็จอมมั่งไว้ด้วยตัว
มั่งไปไปทางอื่นเตี้ย
อีไก่ ตรงนี้เลยนี่ว่าอยู่
เอาปัดว่าไปอีกแล้ว
นี้ไปเป็นของเจ้าของเลย
โอ
เขาปลารดเขาปลารด
้ยจะนายไป เฮ้ยปลารดกระถึกพี่น้อง อุ้ยปลารดปลารดปลารดกระถึกอุ้ยบางจังหวะนี้พี่น้องถือปลาไหลพี่ปลารด ปลารดพ่อปลารดกอตาเลยพี่น้อง วันนี้ก็ชี้หาพี่น้องปลาปลาขาว เอา พี่น้องเอ้ยครับนะ ว่าม้วนน้องหัวม้วนกันไปโซกันไปใจที่ช่วยครับ
เอาไปใส่ถังไว้เด้อ
ออกไปประมาณบ่ทำไปทำมาถึงแถวบ้านเดียวกันแล้วบ่นี่แม่พี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ยพอแถวบ้านซึ่งเด้พี่น้องดีใจหลาย
ใกล้กัน
ว่าไกลปานนี้ก็พอแถวบ้านเดียวกันหันหน้าสิพอที่ละ
ใช่
คนใหญ่มาน้ำใหญ่เพิ่นตาอัน
เออ
ดังเด้มาเรียนอยู่พี่ใหญ่เพิ่นเป็นครู
ครับเห็นปะ
มันน่าดี มันได้เลย ใกล้กันด้วย
เออ
ก็ยังว่าคือใกล้กันนะ <chuckles>
ใหญ่เป็นครูสอนอยู่ขอนแก่นก็เลยได้ย้ายมาน้ำใหญ่มาเรียนอยู่เทคนิค
อ๋อ
ตะกี้ย่ำมีบุญมีหยังกับไปเยอะเลย
เออ
ยังมานั่นสมัยก่อนเนาะ
ครับ มา
สมัยก่อนคนบ่เคยถ่ายกันนี่เนาะ
มาจานดีสามโมงเนี่ยบอกว่าอ๋อ
นี่ครับ
พ่อใหญ่
ไปสัมภาษณ์คนหนึ่งใกล้กันเมื่อบ่อน
จ้ะ
พ่อใหญ่อัน
ข้ามฝั่งไปทางนั้นก็เป็นบุญ
อัน แถวบ้านก็ไปเป็นอันอัน พ่อใหญ่พ่อใหญ่พ่อใหญ่บันมันมาปั้ม เป็นนายกที่นั่นบ่ พ่อใหญ่บันตัวชาวบ้านผมไปที่นั่นไปได้เมียนั่น
ไม่บ่ได้นะ
อ่ะ อ่ะโอเคพี่น้องครับเดี๋ยว
กัน
เบิ่งเราสิง่ายสะดุ้งกันบัดนี้พี่น้อง
ใหญ่เวทีไปกันบ่
ง่ายเวทีใหม่ก่อนเด้อนะครับพี่น้อง ฮะถือประมาณนี้เอาอีกเบิ่งจังหวะนี้ก่อนพี่น้อง แล้วมาเบิ่งอัน สะดุ้งต่อไปโอ้ยบัดสิง่ายมันคือหูจักแถวบ้านเฮาสิง่าย
เหรอ
อุ้ยพ่อปานหูจักว่าสิง่ายไป นี่นะ
ของทางไหน
ตาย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 
ของทางไหนของทางไหน
เฮ้ยรุดแล้วรุดแล้วรุดแล้ว
ว้ายรุดน้ำเขา
โอ้ยหลุดจ่อยขาดจ่อยบ่หลุด มันกอบ่ พ่อปานบ่ฮู้ว่าเฮาสิง่ายเนาะ โอ้ยเอาพี่น้องโอเคครับผมก็เบิ่งคลิปหน้าพี่น้องเด้อนะครับเป็นจังไดครับผมมาเบิ่งหม่องง่ายสะดุ้งหม่องใหม่ได้สิเป็นไดครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม